เพื่อนๆวันนี้จะพามาระบายน้ำออกเพื่อนๆดูมวลน้ำ น้ำ เยอะมากเลยอ่ะหว่านข้าวเสร็จน้ำท่วมเพื่อนๆค่ะดูดู ดูเมฆฝนตั้งเขามาอีกแล้ว อืม ต้องไประบายน้ำออกจากข้าวหวานเนาะเพื่อนๆน้ำเยอะมากค่ะ ยังดำไม่ได้ค่ะน้ำขนาดนี้ต้องรอให้น้ำลดก่อนนะคะ ลากก็พอดำนั่นแหละอีกวันสองวันพอระบายน้ำออกเสร็จก็จะหวานเออก็จะดำเนาะส่วนนาหวานเราไประบายน้ำออกก่อนนะเพื่อนๆระบายเอาไว้สองสามวันแล้วค่ะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะลงหมดหรือเปล่าไปดูก่อนเนาะ โอ้ยตรงนี้ก็เยอะตรงนี้ก็เยอะเหมือนกัน เออ พายุเข้าเพื่อนๆน้ำเลยเยอะ นี่แปลงนี้ก็จะมากองอยู่ตรงไหนที่ต่ำเพื่อนๆอย่างนี้เราก็ต้อง ครูดออกเพื่อให้น้ำออกให้หมดนะ อันนี้เราปล่อยไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นข้าวหวานทางนี้จะเป็นข้าวหวานข้าวเกิดแล้วเพื่อนๆ ข้าวเกิดแล้วเล็กๆก็ต้องปล่อยระบายออกให้หมดเลยค่ะไม่งั้น เรียบร้อยนกก็มากินเนาะ ทั้งนกทั้งน้ำท่วมก็ไม่ไหว เดี๋ยวไม่ได้ข้าวเนาะเพื่อนๆเนาะ ปล่อยออกก่อนนะคะ นี่ ต้องเอาออกให้หมดไม่ให้เหลือเลยแหละ ครูดอย่างนี้ครูดครูดออก ครูดดินออก นี่แหละเป็นอย่างนี้แหละเพื่อนๆถ้าหว่าน ล่าช้า น้ำมาเร็วก็จะท่วม ก็จะมีแต่มุมๆนะคะมุมๆนี่แหละ น้ำจะยังเหลือเยอะอยู่เนาะ เดี๋ยวเราไปดูไล่ดู แปลงไหนที่เยอะๆเราก็ระบายเนาะเพื่อนๆระบายออกแต่พูดถึงนี่คืนหนึ่งเข้าไปหมดอย่างนี้ก็โอเคนะ ไปหมด สองสามแปลงนี้ยังท่วมอยู่เลยเพื่อนๆ ต้องระบายออกท่อมันเล็กค่ะ ท่อเล็ก ท่อไม่ใหญ่ก็จะระบายไม่ทันเนาะ ก็ต้องขุดคันแทนาขุดคันนาเพื่อนๆ ขุดคันนาเพื่อระบายออกให้ทันเนาะ ไม่งั้นข้าวก็จะเสียหาย เมล็ดข้าวก็ไม่งอก ท่อระบายไม่ทันท่อเล็ก อืมท่อมันเล็กไป แปลงนั้นเป็นยังไง แปลงนั้นคืนนึงก็น่าจะเสร็จเดี๋ยวไปดูท่อนู้นลูก อืม ท่อนู้นน่าจะเอาท่อลงอีก คันคันนาขาดเห็นไหมเป็นช่องทางไปเลยรถไถ โอ้ยตรงนี้นี่ ก็น้ำก็ยังไหลดีอยู่นะ ไม่ต้องเอาลงมั้งประมาณนี้เหรอน้องพลอย หรือว่าขุดทางนู้นให้นิดหน่อย ที่จะเอาท่อลงอีก น้ำไหลไม่ทัน ท่อตันหรือเปล่าดูก่อนนะ ไม่ตันนะ รู้สึกว่าฝนจะตกด้วย เดี๋ยวเอาลงตรงตรงนี้เอาขุด ขุดเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งเนาะเพื่อนๆต้องใช้เสียมนะคะถ้าเกิดว่าอย่างนี้ เดี๋ยวร่องร่องใหญ่เกินไปก็น้ำมาแรงๆก็ขาด เดี๋ยวขุดตรงนี้เพิ่มเนาะ เดี๋ยวค่อยหาท่อมาใส่อีก ระบายไม่ทันแปลงนี้เพื่อนๆ ท่อเล็ก น้ำมาแรงก็ท่อเล็กๆก็ระบายไม่ทัน ใกล้เสร็จแล้ว ระดับ นา ไม่เท่ากันนะเพื่อนๆ โอเคน้ำไหลแล้ว หวังว่าคืนนี้คงจะหมดนะถ้าฝนไม่ตกมาเพิ่มก็ ก็น่าจะหมดนะคะเพื่อนๆ โอเคเพื่อนๆคลิปนี้ไม่มีอะไรค่ะพามาระบายน้ำออกจากข้าวหวานเนาะ นี่แหละวิถีเกษตร ความเสี่ยงสูงเพื่อนๆ ทำเกษตรก็แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะคะเพื่อนๆคลิปนี้แค่นี้แล้วค่ะชอบกดไลค์กดแชร์